ไปดู
ออกทางตา
แนะนำเกมนะครับนี่คือเกมสามก๊ก
สามก๊กอะไรอ่ะ
ผมชื่อผมชื่อ H E K หนึ่งเก้าหนึ่ง G นะครับผมจะมาสู้กันนะครับเรามาสู้กันดีกว่า ไม่หนีเรามาสู้กันแล้วสู้กันแล้วครับ เรามาสู้กันแล้ว
เบาๆเลยก็ได้ อันนี้จะเป็นโจร โจรในป่าเราก็ต้องกดที่ตัวเขาเพื่อสู้นี่แหละเขาตายแล้ว เข้าไปใกล้ๆ
พอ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  พอไป
เห็นไหมจะสู้กับเรา
เห็นไหม
เออ
พี่ถามมันเสกเห็นไหมเสกเห็นคอมไหม
เห็น เห็นเนี่ย
อ้าวต่อไปเราจะไปที่หนังกวางนะฮะ
หมวดเนี่ยกวางสู้แล้ว
เอาไงเรื่องไหนนะ ล่มเกต
ตัวมันมีเยอะจริงๆนะ
ใครชื่อนาย
เขาเรียกลุงน้อย
เออไม่ได้ลงไง
รู้จักนะ
กระเทยร้านอะ
นี่คือเพื่อนๆของเสกนั่นเอง
ไม่ใช่ค่ะรุ่นพี่
นี่คือเพื่อนๆของเสกที่นั่งเล่นเกมอยู่
หนุกมากเลย
วันนี้มาพบกับดีเจเชลกับเกมกันนะครับ ผิดอ่ะ
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่
ผิดงานผิดงาน
ผิดงานผิดงานนี่มันเสนอเกมนี่นี่นี่ นี่จะกดสู้นะคะ นำเมาส์คลิก
เสกดูวิดีโอที่เสกกับไอ้นั้นดิ ที่ลงมาแล้วอ่ะ
เอาลงไปแล้วไง
เออ
ไอ้ที่หายตัวน่ะ
เสกยังหายตัวไม่ได้ลง
เอ้า
อ้าวนี่
ลงอันนั้น เสกจะไปคุยทำไม